ขออย่าลาได้ไหมพี่ขอร้องเถอะไอ้เหี้ยผมไม่รู้อ่ะ
ใช่ถ้าลาเพื่อน
ไอ้เหี้ยมันเสียมูจริงๆไอ้เหี้ยไม่อันนี้ผมก็พูดนะพี่ไม่ว่าพี่ต๊อกก็เหมือนกันนะพี่ผมอันนี้จริงๆนะแบบ
แต่ถ้าแผนเพื่อนสั่งมาแล้วอ่ะมึงต้องตามเซนเกมให้ทันนะเว้ยขอร้องเลย
แผนก็อยากให้ไว้ใจนิกกี้นะเว้ยคือนิกกี้ซัมเมอร์มันคิดมาดีแล้ว แล้วก็ ถ้าเกิดมันพลาดอะไรก็แค่บอกแล้วก็เดี๋ยวนิกกี้มันแก้แผนเอง มารวมคุยก่อนน้องแล้วค่อยๆว่ากันมารวมคุยกัน
ไอ้คิดซะว่าชนะมาแล้วกันมันไม่มีเฮียอะไรให้ต้องกลัวหรอกไม่ต้องกลัวทุกแก๊งอ่ะ
ไม่เอาง่ายเราไม่แพ้เราสกอร์เท่า
เราไม่แพ้เราไม่แพ้กูไม่ยอมรับ
เราสกอร์เท่าเราสกอร์เท่า
ง่ายกูเด็กขี้อ่ะกูไม่ยอมรับอ่ะ
สกอร์มันห้าไม่เป็นไร
มารวมก่อนมารวมก่อนมารวมก่อน
ฮัลโหลพี่ผมอยากเป็นเสียงเงียบๆนั่นทำไงอ่ะ
ดิกพ่อมึงไอ้
ดิกไม่ทำน้องไม่เอามันโดดไปตัดลงที่ต่ออะไรมันไร้สาระ
ไม่ใช่มันบอกว่าทำเสียงเงียบๆเมื่อกี้ได้ยินอยู่
เงียบ
มึงโดนนะ
ผมไม่นี่
เงียบเงียบ
พูดไม่ชัด
ดิกทำไม่ดี
ไอ้ผมอยากตีต่อ
ไม่ถ้าทำไมต้องปรับด้านหลังอะดิก
มาเรื่องอดีตปล่อยมันเดี๋ยวกูพาเดี๋ยวมันมีแก้แน่นอนเดี๋ยวกูพากายไปแก้
ถูกเคสที่เมสจบก็คือจบไปเลยแล้วก็ ถ้าเกิดเขามาแหลมหรืออะไรเราก็เด้งเหมือนเดิม
เด้งเหมือนเดิมเด้งเหมือนเดิม
พลาดก็วันนี้เราพลาดก็คือพลาดด้วยเราแพ้ก็คือแพ้แล้วก็
ใช่
จบก็คือจบ ไอ้ถึงเราจะพลาดอะไรไปหรือวันนี้เรารู้สึกว่าเราเสีย timing อะไรไปก็ช่างมันเดี๋ยวเริ่มใหม่แล้วก็ ทุกคนก็ต้องขยันเล่นอ่ะ patch นี้กูอยากให้พวกมึงเล่นกันเต็มที่แล้วก็เล่นเรื่อยๆด้วยไม่อยากให้หยุด คือไม่ใช่ว่าแพ้แล้วต้องพักแก๊งต้องแบบหยุดแก๊งหรือชนะต้องหยุดแก๊งนะคือต่อให้ชนะหรือเล่น story วันหนึ่งเสร็จปุ๊บก็ต้องเล่นกันต่อ
ใช่
มันจะไม่คือมัน patch เนี้ยกูไม่อยากให้มึงเบรก story แบบพักหยุดกัน 3-4 วันอย่างเงี้ยไม่เอา
แล้วก็ขออย่าลาได้ไหมพี่ขอร้องเถอะไอ้เหี้ยผมไม่รู้อ่ะ
ใช่ถ้าลาเพื่อน
ไอ้เหี้ยมันเสียมูจริงๆไอ้เหี้ยไม่อันนี้ผมก็พูดนะพี่ไม่ว่าพี่ต๊อกก็เหมือนกันนะพี่ผมอันนี้จริงๆนะแบบ ไม่รู้อ่ะ
ใช่ใช่ผมแบบเครื่องกำลังติดนะแบบเหมือน2 วันที่พี่หา
โอเคโอเค
ใช่ใช่
ไม่นั้นมันธุระจริงธุระจริง
เข้าใจผมเข้าใจไง
ก็ตามนั้นก็เดี๋ยวต่างจากนี้ แผนที่จะมีไว้หนึ่งแก๊งที่เราจ้องจะเซตหย่ออยู่พูดตรงๆใน KOD แต่เราเล่นกับเซร่าก่อน
ใช่
เซร่าเคลียร์
เอาให้มันชนะก่อนนะมันชนะกลับมาก่อน
เขาเซร่าอย่ามาแก้เซร่าแก้เสร็จปุ๊บแล้วเกิด KOD ชนะไม่ protect หรือเขาทำเขาพลาดมาโดนเราเราก็เล่นแค่นั้น แล้วก็ไหลไปเรื่อยไหลไปไดมอนเฮดไหลไป
ไดมอนเฮด
แก้กกินนะคือเราจะเล่นเรื่อยๆอ่ะคือสุดท้ายมึงได้เล่นตลอดอ่ะขอแค่มึงอัปเดต patch เรื่อยๆแล้วไม่อยู่กับที่อ่ะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะกูแบบไม่อยากให้มันไปมองไอ้พวกแบบว่าแก๊งแบบไอ้ฮิโรชินั่นปล่อยแม่งไปก่อนเถอะมันไม่กระเติกมันไม่กระเติกตัวมันก็ปล่อยมันโง่อยู่อย่างนั้นเอาแก๊งที่เขาขยันเล่นอ่ะ แบบทีเดียวกันกับเราอ่ะ แค่นั้นเอง แต่วันนี้พวกมึงเก่งเก่งมากเก่งมาก
อันนี้ขอพูดได้อย่างนะ คือ กูไม่แพ้เอาง่ายๆเลยเราไม่แพ้
ผมโดนได้เขาเข้าใจน้องน้องน้องมันอยากเล่น
กูไม่เหี้ยทั้งสิ้นกูเด็กเหี้ยกูไม่ยอมรับเอาง่ายคือพวกมึงชนะเว้ยโอเคนะไม่ต้องงอมมันนะเว้ยคือพวกมึงชนะไปตั้งแต่แรกแล้วเว้ย
แล้วก็ใครมีอะไรไม่โอเคอะไรตรงไหนพูดแล้วก็สุดท้ายต้องไปในทางเดียวกันนะเว้ยมึงติดอะไรตรงไหนมึงบอกเพื่อนได้เลย แล้วก็ไม่ต้องไปเก็บไอ้คิดคนเดียวเลย
ต้องถามนายกดิพี่ว่าเหลือรถแก้นี่เปล่า
แล้วก็
ไอ้เพจชนอะ
อันนี้ตอนเรื่องรถอันนี้ต้องแก้จริงนะเพราะว่าแบบว่า
อ่ะต้องลองงั้นก็ลอง ticket บอกเขาได้ไหม
อย่างเคสกิจอ่ะยกตัวอย่างคอมอย่างคอมพวกไอ้9,800อะไม่ค่อยมีผลหรอกแต่คอมพวกอาสเปคต่ำกว่านั้นพวกวินพวกกิจพวกไอเคนหรือแบบคนอื่นก็คือ
ครับ
เว้ยน้อง
แบบไปเลยอ่ะอย่างกิจโดนไปวันนี้โดนไป3ไฟต์อ่ะที่แบบไม่ได้เล่นเลยประมาณนั้นไอเคนโดนกี่ไฟต์น้อง
ประมาณนั้นพี่3ไฟต์เหมือนกัน
ผมโดนเท่าพี่เลยพี่กิต
ใช่
3-4ไฟต์อ่ะ
สองไฟท้าย
มันจะแพ้แค่ตอนแบบรถขูดอะพี่ผมอะรถขูดแต่ตอน
ใช่
ผมจะโดนแบบช็อตเบอร์แบบพวกรถระเบิดอ่ะ
เดี๋ยวมีวิธีแก้อะแดปรอบหน้าถ้าเกิดรถยังไม่แก้ก็เดี๋ยวมึงเปลี่ยนรถขับไปขับอูรุตไปขับอะไรกันก่อนยอดยืมก็ได้เล็กซัสก็ได้
สกายอยู่ไหมสกายกายอยู่ปะ
ว่าไงพี่ว่าไงว่าไง
ไม่ต้องงอมแล้วน้องเดี๋ยว
ไม่
เดี๋ยวมันมีกลับไปแก้แน่นอนน้อง
เล่นเกมพี่ไม่ต้องคิดเยอะ
เพราะว่ามึงตีซะว่าแบบว่า
ด้วยกันอยู่
ไอวินนั้นเราพลาดแค่นั้นเอง วินไอ้นั้นไม่งั้น
ใช่ใช่
มันจบไปแล้วเว้ยเราพลาดด้วยกันชนะด้วยกัน
เล่นเรื่อยๆชิวๆเล่นต่อเรื่อยๆ
แต่ถ้าแผนเพื่อนสั่งมาแล้วอ่ะมึงต้องตาม sense เกมให้ทันนะเว้ยขอร้องเลย
เรื่องแผนก็อยากให้ไว้ใจนิกกี้นะเว้ยคือนิกกี้ซัมเมอร์มันคิดมาดีแล้ว แล้วก็ถ้าเกิดมันพลาดอะไรก็แค่บอกแล้วก็เดี๋ยวนิกกี้มันแก้แผนเอง คือนิกกี้มันก็รู้อยู่แล้วเวลาเราคุยกันยังไง ก็แบบอันไหนรู้สึกไม่โอเค หรือมันไม่ดีก็แค่ลองบอกแล้วนิกกี้มันก็จะโอเคถาม feedback แล้วก็มาแก้กัน ไม่ต้องมานั่งไม่โอเคแกงไม่โอเคกับแผนนี้แผนนี้นะคือ
แม่ตอนนี้มัน patch ใหม่คืออยากลองใช้อะไรหลาย ๆ อย่างไงว่ามัน
ใช่
ไม่อยากให้เล่นแบบอะไรซ้ำๆเดิมๆไงอยากแบบคือแบบลงรถปุ๊บเราได้เปรียบทุกอย่างอยากทำแบบนั้นอะนั่นแหละ
แต่ว่ากูเชื่อตรงนึงนะเพราะว่าบางครั้งอ่ะไอแผนเดิม อันนี้ไม่ได้ว่านะแผนเดิมบางทีแบบว่าคนมันจำไปแล้วอ่ะแล้วเราถ้าเราแพ้สักไฟต์สองไฟต์อ่ะโอเค เราใช้ค่อยมานั่งแก้กัน คิดไว้ก่อนก็ได้ล่วงหน้าแผนนั้นอ่ะ เข้าใจปะมัน
ใช่พี่
แล้วก็เอาอย่างนี้ก็เป็นแผน standard เราที่เราเล่นประจำให้เข้ามือแล้วก็สุดท้ายนิกกี้ก็รอเรานิกกี้ซัมรอเล่นแผน
ไอ้นิกกี้อะตัวเปลี่ยนเกมมันลงคนสุดท้ายอ่ะถูกต้องแล้ว
ไฟท้ายเมื่อกี้เขาแก้ตรงที่เขามาลงช้ากว่าเราอ่ะยิงไอ้นิกยิงผมหมดเลยสามคนออกหมดเลย
แล้วมันมาลงหลังบ้านด้วย
ไอ้ตอนนั้นผมไม่เห็นมันจริงๆนะมันมาจากไหน
มันอยู่ขวามืออยู่ขอบวงอ่ะเหมือนมันเพิ่งเข้ามาเลยอ่ะ
เออมันไม่เห็นรถมันด้วยมันมาจากไหน
ใช่ก็ดูอยู่เหมือนกันมันเหมือนแบบขอบวงมันเข้ามาแล้วก็
แต่ไฟเมื่อกี้กลางไฟเราไหวแต่เหมือนมันเอามาจุ่มป่ะเพราะว่า EMP เราหมดใช่ป่ะหลังบ้าน
ไม่ zero point เหลืออันเดียวอยู่หลังบ้าน มันไถมาตั้งแต่หลังบ้านเลย
แล้วก็อันนี้เรื่อง zero point เรื่องระเบิด อันนี้
ต้องใช้สองอันนะ
ทางต้องแก้ใหม่นะคือจะไม่ถ้าเกิด fight หนึ่งบอกให้วางแค่สองลูกคือต้องวางแค่สองลูกจะไม่วาง
ใช่ใช่มันจำเป็นมากมันจำเป็นมาก
คืออ่ะยกตัวอย่างคือเอาง่ายเลยตัวเอา fight หนึ่งอ่ะเราจะวางไม่เกินสามลูก คือมันได้ห้า fight 15ลูก เราต้อง manage เอ้ยอะไรแบบว่าตั้งค่าให้ดีๆว่าเออหลังบ้านหนึ่งแล้วก็กลาง fight หนึ่งแค่นั้น เราจะเอาประมาณสองลูกต่อ fight แล้วเกิดทางรู้สึกว่ายังไม่พอก็หางก็ปักลูกหนึ่งคือฮางจะเป็นคนต้องเป็นคนคิดเองอะว่าต้องปักไง
โอเคโอเคได้
แต่ถ้าเกิดทางปักทีละสามลูกอะไม่ไหวประมาณแล้วยังไงครับตอนพรุ่งนี้เล่นกับเซร่าใช่ไหม
อ่า
ตอน
ใช่ครับใช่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 เดี๋ยวโทรไปแล้ว
เล่น กับเซร่ากี่โมงครับ
อยากเล่นสักสองทุ่มครึ่งอ่ะเพราะว่ามัน
สองทุ่มครึ่งก็ได้
เร็ว กำลังดี
นะแล้วก็ขอถามเซร่าขอสล็อตพิเศษเพิ่มหนึ่งคนได้ไหมเพราะว่า
ให้พี่เปา
มาเล่นด้วย
โอเค
พี่อยากให้พี่เปากับพี่โอกิเขาเล่นได้เล่นเรื่อยๆมันอยู่ในช่วงที่แก๊งกลาง mood กลางพัฒนา
งั้น งั้นเล่นกับเซร่าคิดว่าเราไหวไหมอยากให้พี่โอกิลองเล่นปืนไหม
ไหวไหว
ให้พี่โอกิลองเล่นปืนไหม
สายสี่มานี่ใช่ปะ
พี่โอกิอยากลองไหม
แต่ปืนมัน คมมากนะพี่ต๊อดปืนมันคมมาก
อ๋อเหรองั้นก่อนก็ได้
แอปเปิลเหรอ
เป็นเขาไอ้นั่นไง
คนนั้นแหละเป็นเอกที่พี่บอกว่า
เออแอปเปิล
นั่นแหละก็เลยอยากตอนนี้คืออยากให้เมมแล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆอะ
อ๋อ มา โอเคงั้นวันเนี้ยก็เก่งมากแล้วขอบคุณมากน้องขอบคุณทุกคน
เออไม่ต้องคิด
มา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 บูมกันมาขอบูมกันก่อนมาก่อนแยกพวกนี้เล่นเล่น story ใหม่ไม่เป็นไรน้องทำดีมาก
fuck yeah fuck fuck
เก่งเก่งเก่งมากน้องซีเรียส
พวกมึงชนะเว้ยชนะแล้วมึง
เอาง่ายๆเราไม่มีแม่แม่ป้าป้าเราไม่มีแม่แม่ป้าป้าแต่เรามีทัวร์ลุงลีอยู่ในหัวใจ
โอ้
เฮีย
โอ้ยเฮียเลยเฮีย
โอเค
ทุกคนสำคัญหมดเว้ยทุกคน
อ่ะบูมดิ
กูรักทัวร์ลุงลีเว้ย
เออกูรักทัวร์ลุงลีเว้ย
เฮีย
พูดดิ
กูรักพี่เอกกูรักพี่โอกิกูรักพี่ต๊อดกูรักพี่กิต
พี่เปาอ่ะ
กูรักทุกคนที่สนับสนุน MD กูรักทัวร์ลุงลีกูรักไออาร์เธอร์
เราพูดเอาอะไรน้อง
กูรักไอโอเว่น
เออ
ไอพวกนี้มันชอบลำเวลาเราโดนลำมันจะปกป้องเราไงไอชื่อพวกนี้
เอ้ยใครเยี่ยมอ่ะใครกดเยี่ยมอ่ะ
โอเว่นพี่เอก
เฮ้ยไอ้ทักษิณด้วยไอ้ทักษิณด้วย
ท่าก้มอยู่
ไอ้คลิปโตกูว่ามึงไม่ได้ใช้ทรงนั้นเว้ยมึงต้องใช้ทรงเดิมไหมน้อง
จริงนะพี่คิมจริงนะ
โอเคโอเคโอเคพรุ่งนี้สู้ใหม่โอเคป่ะ
หาท่าไม่เจอ สู้
ไอสัตว์กูรักพวกมึงชิบหายเลย MD สู้ไม่สู้
สู้
สู้เออ
อีเหี้ยต้องอย่างนี้ดิวะไอสัตว์มึงไม่แพ้คุย
ก็เรื่องแทงไฟแรกไม่อยากให้แทงนะอยากให้ดูทรงก่อนนะ
ใครมาจิ้มเราก็ให้คุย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 
รถ
ย้ายย้าย
ขอยืมรถไปจบกูหน่อยดิไม่มี
โอเว่นชอบไอ้ลำเล่น
อย่าลืมเจอกู
15M อ่ะ
skin เป็ดให้บ้านร้านหนึ่ง
ทำไรพี่จอย
เอานะเอานะกูเอานะ
เอ้ยขาย skin
ไอเทมมาของพี่
ทำเลย
ไหนไหนใครบอกให้ไปเอาใครบอกให้ไปเอานะ
เจอกับแก๊งเราอ่ะไอ้เหี้ยชน
ดิพี่มาโบดิพี่
ปืนตายอ่ะ
สามล้าน
ไอพี่ไอพี่มานี่ดิพี่มานี่ดิ
เอาไป
เอ้ยไม่เดี๋ยวกูปลุกแฟนกู
ว่าพี่
ขอความในใจดิคืออะไรนะ
อืม
ความในใจมึงอ่ะ
แม่งอย่างคุยอ่ะไอ้เหี้ยเจออะไรกับแก๊งเราอ่ะพี่ว่าไงอ่ะ
มึงยังไงวะคือยังไงอ๋อก็คืออะไรก็แบบเป็นเราเป็นคนแรก
เออแก๊งตัวอย่างอ่ะ
อืมก็จริงนะก็จริงอันนี้ก็ไม่เถียงมึง
ก็ตอนนั้นถ้าพี่ไม่แก้ให้พี่นิกก็แพ้อะไอ้ปืนโดนชนตายอ่ะ
ตอนไหนวะอ๋ออ๋อ
พี่เนี่ย
เออกูเห็นแล้วเห็นแล้วเข้าใจ
โดนปรับนะ200,000นะ
โอเคน้องซีเรียส
โอเคครับพี่
เอาใหม่เอาใหม่
ผมชิวๆเลยพี่
แต่วันนั้นขอบคุณมากยันตี 3เลย ไม่ด่าป่ะไม่ด่าป่ะ
นิดหน่อยพี่แต่ไม่เป็นไร
เบิร์ดเบิร์ด ขอแป๊บนึงแป๊บนึงนะวินแป๊บนึงนะกิจแป๊บนึงผมให้น้องไปซื้อของก่อน
ไม่เป็นไรน้อง
ไปโรงแรมไหม
ไปนอนแล้วพี่